นอนนอนโยกนอน
ยกลองนอนสิ
นอนนอนดินอนดิ นอน
<laughs>
ไหว้พระด้วย
โรงแรมสยาม
สักโคตรเย็นเลยเย็นมาก
นอนไหว้พระด้วย
เดี๋ยวเราก่อนนะ
กราบพระสามรอบ
ตอนนี้กี่โมงละเธอ
เข้ามาดูหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ ผมโชคครับ <laughs> ตอนนี้ก็มาถึง
บ้าน
โรงแรมที่พักนะคะ ที่นครปฐม โรงแรมสยามโฮเทลนะคะ นี่ผู้ชาย
อ้วน อ้วน อ้วน
<laughs>
อ้วน
ไหนโชคลองไปนอนให้ FC ดูหน่อยสิ
นอนแล้ว
สบายไหม สบายไหมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะได้ร่วมต้อนรับเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนะคะ
วิว
มี
วิว
เป็นกุมารทอง <laughs> ไม่ได้ใส่เสื้อเพราะว่าไม่ได้เอาเสื้อมา
เร็ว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 
<laughs> ก็ ส่งทุกคนเข้านอนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่ ตามกันตลอดนะ ให้กำลังใจตลอดนะคะ วันนี้ก็ พาคุณป้าแสงจันทร์กับน้องโชคนะคะ มานอนที่นครปฐมเพื่อ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
รอต้อนรับท่านเจ้าคุณนะคะ พรุ่งนี้ เราต้องไปจอง ที่จอดรถไม่รู้จะจอดตรง
เนี่ยที่จอดรถไปจองที่นั่งอ่ะดูที่นั่งด้วย
จองที่นั่ง
ป้าเอาฝากไปเอาลงมาไก่เลย
ไกลไหน
ไปไหน ไปอะไร
ไก่
ไก่อะไรอยู่ไหนไก่
ไกลอะไร
เนี่ยข้าวอยู่ไหน
ไม่มีข้าวหมดแล้วไก่หมดแล้ว ไม่เอาอ้วนแล้วโชค
เอาอ้วนยังไม่อิ่มเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คัน
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ อิ่มแล้วเนาะ
รอน้ำส้ม
ตอนน้ำส้ม
ขวดน้ำขวดนี้ได้ถ่ายได้ออกสื่อด้วยเนี่ยขวดเนี้ย
เออ
ถืออยู่
รับเสด็จที่นครปฐมค่ะน้องธเนศ วันนี้มานอนที่นครปฐมนะโรงแรมสยามนะคะ ห้องนี้500 บาท
เราไม่เอาไม่ทน รีบกินไปนอนเร็ว
พอดี เอาป้ากับหลานเขามานอนด้วย
เอาลิงมาปล่อย
<laughs> เออ
เอาลิงมา
นะ
เป็น
ปล่อย
คะมีสองเตียงโอ้มีน้ำส้มน้องโชค
แก้ว
รีบกิน
น้ำส้ม
ไม่เอากินมาที่นอนเดี๋ยวเลอะน้องโชคเอ้ยโอ้ยปวดหัว
11 ขวบน้องโชค โชคโป๊ไม่มีเสื้อมานะคะมี
มีหมาตัวเดียว
เตียงสองเตียงพอดี
500 บาท
เจ้าคุณพระค่ะเจ้าคุณพระ เป็นตัวแทนพระองค์ค่ะ เดี๋ยวอย่าเปียกเตียงนะจ๊ะน้อง
โทรมานี่ขาไปรถของนอนเปล่า
ไม่โดน
<laughs> นี่ถ้ากินดีอย่างนี้ก็คงจะเหมือนพี่เติบอะนะอ้วน
เนี่ย
<laughs> นี่ก็บรรยากาศห้องนี้500 บาทนะคะน้อยถ้าใครมาทางนครปฐมมาพักได้นะคะ โรงแรมก็อาจจะดูแบบว่าเปิดมานานแล้วนะคะแต่ก็สภาพอะไรก็ดีนะไม่แพงนะ สี่คนก็500 บาทก็ตกคนละ100 กว่าบาทก็โอเคอ่ะ เป็นห้องแอร์นะคะ
เหรอ
เป็นห้องแอร์
เออ เออพรุ่งนี้เอาไปทำงานนะปิดบ้านจากกุญแจด้วยนะแล้วกุญแจวางไว้ที่เดิมอ่ะ
กินก็ ยังไม่อิ่มกันนะคะขนม
อืม
ผ้าชั้น
มาพักโรงแรมนครปฐม
ใช่ใช่ เอามาด้วย
เนี่ย
ฉันเอาผ้ามาด้วย ฉันเอาผ้าเช็ดตัวมาด้วย
เนี่ยอยู่น้ำเนี่ย
กับน้องชาย
นะ
ใช่ใช่ที่องค์พระปฐมเจดีย์ คือตอนแรกว่าจะนอนที่อยุธยาแต่ทีนี้ก็เลย ไม่นอนเพราะว่า
พ่อไอโชคพ่อไอโชค สวัสดีครับวันโชคโตสวัสดีครับพี่ยัง
สวัสดีค่ะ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 
ไอโชคบังหน้าจอ
เออ โชคดีใจมากเลยได้นอนโรงแรม
โชคไม่เคยนอน โชคไม่เคยนอนโรงแรม
<laughs> โชคดีใจมากได้นอนโรงแรม นะฮะก็ รู้จักกันเพราะว่ามารับเสด็จไงก็เลย คุณป้าเขาอะอยู่พระประแดง ก็เลย ดึงเขามาด้วยเพราะว่าไม่งั้นเขาจะกลับบ้านไปนอนที่พระประแดงไง
โชครีบโชครีบผ้ายังอ่ะรีบผ้ายัง รีบผ้าก่อน
แล้วตอนเช้าเขาก็จะมานครปฐมอีกแล้วก็เลยบอกว่าเออมานอนด้วยกันเถอะ
เอาผ้ามารีดก่อนเดี๋ยวค่อยนอนนะเดี๋ยวตื่นสาย
แล้วก็ขับรถจากอยุธยา
รีดผ้าไม่ทันนะ
มาถึงที่นี่ก็เกือบ4 ทุ่มกว่าแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
เอาตัวที่ตากอยู่ข้างนอกเอามารีด
ถ้าเปิดกล้องให้หน่อย
ฮะ
อืม
เก็บผ้าห่มด้วยนะเก็บผ้าห่มเข้าบ้านเลยนะลูก
เอา
แล้วกินข้าวยังอ่ะ กินข้าวยัง
อยากจะให้ถ่ายตัวเองเหรอโชค
แต่ข้าว ในตู้เย็นเห็นป่ะ เอาข้าวเหนียวกิน
<laughs> น้องโชคนะคะเขารับเสด็จตั้งแต่เด็กนะคุณย่าพามาตั้งแต่7 ขวบนะ
มาม่าก็มีอะเจียวมาม่า ในตู้อะ
เออดีใจมากเด็กไม่เคยนอนโรงแรม
แล้วไปเอาขนมมาป่ะไปเอาข้าวไข่เจียวป่ะ
<laughs> บอกว่าป้าขอบคุณมากนะครับ <laughs> ขอให้ป้าถูกรางวัลที่1นะครับ
โอเคโอเควันนี้ ไปทำงานกี่โมงแม่ปลุก
<laughs> เออ
อย่าหายตัว
เด็กน้อยนะเด็กน้อย
เออนอนนะนอนนอน
มากับย่า
เดี๋ยวพาไปนอนห้อง 800แล้ว
ดิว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 
ถ้าตังเยอะเดี๋ยวไว้ป้ามีตังเยอะเดี๋ยวป้าพาไปนอนโรงแรมหรู
3,000 4,000 5,000
ๆเออนั่นแหละ
เอาสัก1,200มีอาหารเช้า
เออ
โรงแรมสยามครับโรงแรมสยาม
เอา
500 บาท
เออห้องเนี้ย500 บาท
เอาใครถ่ายตอนนี้วะ
มีแอร์ด้วย
เออมีแอร์
ไม่นะ
<laughs> ถ้าเป็นห้องบรรลมก็200กว่าบาทมั้ง ไม่รู้หาจะหาโรงแรมถูกๆมันไม่มีอ่ะหาไม่ได้มัน4 ทุ่มแล้วอ่ะ เออ ไปโรงแรมหนึ่งเป็นห้องครอบครัว800ก็เลยเออเก็บ300ไปซื้อข้าวกินตอนเช้าดีกว่า <laughs>
อุ้ยโอ้ย
นี่นะคะก็สภาพ นะคะนอนกันรอรับเสด็จ4คนนะคะ4ชีวิตพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจะเก็บภาพไลฟ์สดมาให้ดู นะคะ
ชิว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 
ที่วัดพระปฐมเจดีย์นะคะพรุ่งนี้เจ้าคุณพระนะคะมาตอน 16.00 น.นะคะก็ยังไงถ้าไลฟ์สดได้ก็จะไลฟ์แต่ว่า อาจเขาไม่ค่อยให้ไลฟ์สดก็จะอัดวิดีโอไปให้ดูนะคะแต่ก่อนที่ท่านจะมาก็จะสามารถไลฟ์สดได้นะคะ พรุ่งนี้ เรามี ผ้าจะ มอบให้ท่านเจ้าคุณด้วยนะ เดี๋ยวเราถ่ายอีกทีหนึ่งเป็นผ้าคลุม เป็นผ้าคลุมไหล่นะ เนี่ยเป็นผ้าคลุมไหล่ จากกาฬสินธุ์ ลายนาค นาคไต่เครือนะคะ สีเหลืองเป็นสีประจำรัชกาลที่10แล้วก็สีฟ้าเป็นสีของท่านเจ้าคุณนะคะ เราก็จะฝากมอบให้ จากใจ took zaa แล้วก็
เอาเข้าได้เฉยเลย
ช่องกาญจนาวดี เนี่ยนะคะจะ มอบให้ท่านเจ้าคุณ
นอนได้แล้ว
ได้ธเนศ
โชคนอนไม่เช้าตื่นสายในโชค
บ้านอยู่ไหนอะธเนศ <laughs> นะคะนี่เป็นผู้ชายนอนกับน้อง โอเคนะคะทุกคนก็ มาทักทายทุกคนเฉยๆว่าพี่ตุ๊กอะได้ โรงแรมที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กก็จะไป
โชคไปกวนลุงทำไมเลยโชค ฮะ เอา
อ๋ออยู่กาญจนบุร
พ่อมันเล่นไม่ได้จะไม้จะมือเหรอ
ี ถ้าสะดวกก็มาได้นะลูก
โชคลุงก็จะนอนแล้วโชคไปนอนไป
<laughs> วันนี้ก็
ลุงตัวเป็นพ่อหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องขอตัว
พ่อมันตัวติ๊ด
ใช่ใช่ใช่ว่าจะมอบ ผ้า คลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่ลายนาคไต่เครือนะ เป็นสีย้อมแก่นขนุนนะ
ห้อง300ก็มีนะป้า
สวัสดีค่ะ คุณ วิชนันท์สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี
น้องโชคนะคะ มารับ เสด็จพระองค์พาด้วยนะคะ อายุ 11 ขวบ ขอบพระคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจ
ดิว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 
took zaa ก็ ขับรถมา <laughs> ครับไตเติ้ลนอนหลับฝันดีครับ ลาไปด้วยภาพนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ อ้าวพี่สวิตาสวัสดีค่ะ วันนี้มารับเสด็จค่ะที่
โชคไม่เอาไม่เอาโซนโชคไม่โซนไม่โซน
วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ พรุ่งนี้เจ้าคุณพระนะคะ ท่านเป็นตัวแทนพระองค์มาถวายผ้าพระกฐินที่
แค่นี้ใครโดนเลยพา
วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ พี่สบายดีนะคะ พี่สาว <laughs> สุวิตานะคะ
มีก็เป็นโชคเลยไม่นอน
พี่สาวเขาไปอยู่ ไหนนะพี่สวยไปอยู่อังกฤษเนาะ ไปอยู่ต่างประเทศ ได้สามีเป็นคน ไม่แน่ใจอยู่อังกฤษหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือสวีเดน
ว่า บัวบัวทับสีขาว
ก็
เช้าก่อนไหมอ่ะ
นี้มากับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ค่ะ สบายดีค่ะ ฝันดีเช่นกันนะคะทุกคน
โชคอะไรมันยิบไม่เอาแล้ว
มากับน้องชายนะคะ น้องเติบ แล้วก็ สองย่าหลานนะคะ มารับเสด็จด้วยนะคะ บ้านอยู่พระประแดง เขาจะกลับไปพระประแดง แต่เราก็แบบว่า เออ มานอนด้วยกันเถอะ จะได้ไม่ต้องเดินทางไกล จะได้ไม่เหนื่อย นะคะ ก็มาด้วย ครับ เจอกัน เดี๋ยวถ้านั้นก็จะไลฟ์สดตอนเช้าให้ชมนะครับ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่มานะครับ
เจอกันฮะ
<laughs> ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะคะ ขอให้หลับฝันดี ตื่นได้ เงินแสนนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บภาพสวยๆมาให้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ไปละ นอน